ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีตุลราศีพิจิก ราศีธนู หรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลลัคนาราศีพิจิกลัคนาราศีธนูใน 5 เรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ดวงดาวหลายดวงยังคงโคจรเป็นวิปริต แถมยังมีดาวพฤหัสเข้าร่วมเดินเป็นวิปริตอีกดวงทำให้เกิดทั้งเหตุน่าสะพรึงกลัว หวาดหวั่นร้ายแรงหลายอย่างแล้วใน 5 เรื่องสำคัญของแต่ละลัคนาและราศีจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตแนะนำวิธีการฟังดวงให้ฟังทั้งลัคนาราศีและราศีเกิด วิธีเช็คลัคนาราศีสามารถเช็คในอินเทอร์เน็ตได้ให้ใช้เดือนเกิดและเวลาเกิดส่วนราศีเป็นไปตามเดือนเกิดว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ หมอได้แจ้งเอาไว้ใต้ราศีเกิดเรียบร้อย ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลดวงในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปเริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนสนับสนุน support ปัญหาที่จะผ่านไปไม่ได้ก็จะผ่านไปได้แต่ยังไม่ได้ตามที่หวังการงานจะมีปัญหาหากคิดจะออกจากงานให้หางานใหม่ให้ได้ก่อนหากออกก่อนหางานได้จะทำให้หางานได้ยากสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายระบบลำไส้หากจะกินอะไรให้ดูให้ดีๆระวังเรื่องท้องอืดท้องเฟ้ออาหารเป็นพิษโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคจากคนอุปถัมภ์เมตตาค้ำชูความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอย่านอกใจหากไม่รักกันแล้วให้พูดตรงๆหรือหากมีปัญหาอะไรให้เคลียร์กันตรงๆจะดีที่สุด ส่วนคนที่ยังโสดอยู่จะมีคนเข้ามาแต่ยังไม่ดีมากนักให้คุยดูๆไปก่อน ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกดวงในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปเริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่มีคนช่วยเหลือสนับสนุน support การงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ช่วยเหลือเขาช่วยไม่เต็มที่หรืออาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากคนทำงานด้วยกันสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงให้ดูแลตัวเองให้ดีต่อไปโชคลาภจะมีโชคจากการเดินทางหรือโชคจากโซเชียลความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีปัญหาแต่ยังรักกันดีส่วนคนที่ยังโสดอยู่จะมีคนเข้ามาคุยแต่เขาจะมีความลับเยอะให้คิดให้ดีก่อนตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูดวงในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปเริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าการเงินอาจจะดีขึ้นแต่ยังไม่ได้ตามที่หวังและยังคงต้องเหนื่อยอยู่ส่วนในเรื่องของการงานให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดองงานหรือการงานมันมากจนล้นอะไรสามารถทำได้ก็ทำอะไรไม่สามารถทำได้ก็แจ้งอย่าดองงานไว้เดี๋ยวจะทำให้ปัญหาใหญ่โต ส่วนสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่าโรคเดิม โชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวงจะเสียเงินมากกว่าได้ ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้มีเกณฑ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดี ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ไม่แนะนำให้รีบมีความรักให้เน้นหาเงินเพราะดวงการเงินโดดเด่นมากกว่าเรื่องความรัก ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Line Official ID @448miqfy ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ